ก็สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Zeldom อีกเช่นเคยนะครับ หลายๆคนคงจะสงสัยว่าผมแต่งตัวหล่อมาจากไหน แต่งตัวหล่อไปทำไมนะครับ <laughs> ก็วันนี้ถือเป็น เอ่อ เอ่อ ถือว่าเป็นคำขอบคุณนะครับ ที่ติดตาม channel ผมมานะครับ มาตลอด แล้วก็ให้ความสนับสนุนผมด้วยการเข้ามารับชม เอ่อ คลิปวิดีโอต่างๆนะครับ ก็วันนี้ถือว่าเป็นโอกาสดีก็คือเป็น เอ่อ เนื่องในโอกาสวัน Valentine ที่เพิ่งผ่านไปนะครับ เอ่อ ก็เลยจริงๆแล้วเมื่อวานมีการจัดอีเวนต์พิเศษขึ้นมานะครับ แต่ว่า เอ่อ ผมเพิ่งทราบว่า ผมเพิ่งทราบว่าไมโครโฟนของผมเนี่ยมันเสียงมันไม่ตรงกับ กับเสียงในเครื่องนะครับ เพราะฉะนั้นผมเลยตัดสินใจว่าจะอัดวิดีโอใหม่นะครับผมก็ขอบคุณด้วยนะครับสำหรับสมาชิกขับแซบเมื่อวานที่มา เอ่อ มายืนเต้นกันนะครับ สนุกสนุกกันนะครับ ขอบคุณมากๆจริงๆนะครับ เอ่อ ส่วนเรื่องจะเปิดวิดีโอให้ได้รับชมกันหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวผมขอคิดดูอีกทีนะครับ แต่ยังไงเดี๋ยววันนี้มาขอถ่ายวิดีโอซ่อมซะก่อนนะครับ ก็เนื่องในโอกาสวัน Valentine ที่เพิ่งผ่านไป ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับ แล้วก็ เอ่อ ก็อย่าลืมมอบความรักให้กับคนอื่นด้วยนะครับ ไม่ใช่แค่กับแฟนเราคนเดียวนะครับ วัน Valentine ไม่ใช่วันสำหรับแฟนเรานะครับ แต่ว่าอย่าลืมเรายังมีพ่อแม่พี่น้องเรา แล้วก็มีเพื่อนเรานะครับ ที่เราสามารถมอบความรักดีๆ หรือว่าความปรารถนาดีให้ด้วยนะครับ นี่คือความหมายที่แท้จริงของวัน Valentine นั่นเองนะครับ ก็ต่อไปจะเป็นการร้องเพลงนะฮะ เอ่อ เพลงที่ผมจะร้องต่อไปนี้มีชื่อว่าเพลง L O V E ของ Nat King Cole ครับ ก็ถ้าใครขี้เกียจฟังก็ปิดไปก่อนก็ได้นะฮะ <laughs> เขินว่ะ ยังไงก็รอ อ่า รับฟังกันนะครับ Nat King Cole นะครับ ชื่อเพลงว่า L O V E ครับ L is for the way you look at me. O is for the only one I see. V is very, very extraordinary. E is even more than anyone that you adore can love. Is all that I can give to you. Love is more than just a game for two. Two love can make it. Take my heart and please don't break it. Love was made for me and you.
L is for the way you look at me. O is for the only one I see. V is very, very extraordinary. E is even more than anyone that you adore can love. This all that I can give to you. Love is more than just a game for two. Two love can make it. Take my heart and please don't break it. Love was made for me and you. Love was made for me and you. Love was made for me and you. ขอบคุณครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับวัน Valentine ที่ผ่านมานะครับ แล้วก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับ เล่นเกมให้สนุกอย่าลืมพักผ่อนด้วยนะครับ แล้วเจอกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ บาย บายก่อน บาย สวัสดีครับ